ชิ้นแรกนะครับ สี่สิบสี่ ดอลลาร์ พันกว่าบาท เจ็ดสิบเก้า โอ้ย โดยเฉพาะไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบสองเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปหาสินค้าขายดีนะฮะ ขายแพงบน eBay กลับมานะฮะ หายไปหลายวันเลยนะฮะ วันนี้ก็เลยจัดมาให้สาม product เลยนะฮะ แล้วก็ราคาที่ดีทั้งนั้นเลยนะฮะ อ่ะ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขายของนิดนึงฮะ คอร์สนะฮะ เรามีที่นี่เรามีคอร์สเรียนแบบจับมือทำหรือดูวิดีโอก็มีนะครับ เพื่อนๆไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะฮะ หรือมีโปรนะฮะ เรียนควบนะครับ แถมเครื่องมือฟรีนะฮะ หรือเรียนตัวเดียวนะครับ เพิ่มเงินอีกนิดนึงนะฮะ แถมเครื่องมือก็มีเหมือนกันนะครับ สอบถามได้เลยที่เว็บไซต์ oatonline dot com หรือมุมซ้ายล่างครับ ศูนย์หกหก หนึ่งห้าเก้า เก้าสามเก้าเก้า ศูนย์หกหก หนึ่งห้าเก้า เก้าสามเก้าเก้า เออเบอร์ตัวเองไม่ได้พูดบ่อยชักลืมนะฮะ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้ผมก็ใช้เครื่องมือหาสินค้าขายดีนะครับ by oatonline นะฮะ ก็มาเจอสินค้าสามตัวเลยนะก็ไปเจอไปคมไปเจิมไปไปแบบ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 ลิ้นติดกันนะครับ เอาชิ้นแรกก่อน ชิ้นแรกดูก่อน ชิ้นแรกนะครับ สี่สิบสี่ ดอลลาร์ พันกว่าบาท คลิปนี้อัดวันที่ ยี่สิบแปด คลิป เอ่อ สินค้าตัวนี้ ยี่สิบเจ็ด อีกตัวหนึ่ง ยี่สิบหก อ่า เจ็ดสิบเก้า โอ้ย อีกตัวหนึ่ง ยี่สิบสาม นี่ก็สดๆร้อนๆทั้งนั้นเลยนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง โดยเฉพาะไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบสองเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ อ่ะ ตัวแรกเลยครับ ตัวแรก ตัวแรกนี่ผมลงมาอยู่ใต้นะฮะ ช่วงนี้นะฮะ สินค้าใต้เลยนะฮะ ชิ้นนี้แหละที่ขายได้ สี่สิบสี่ ดอลลาร์นะครับ พันกว่าบาทเชียวนะฮะ อืม นี่นะฮะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด ตกตกประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หักค่าส่งไปกำไรยังเป็นร้อยนะฮะ คืออาจจะไม่ได้ขายดีนะสินค้าตัวหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเนี่ย เห็นไหม ถ้าเกิดเพื่อนๆเอามารวมแล้วขายได้เนี่ยวันหนึ่งนะฮะ ขายได้สักร้อยเหรียญนะฮะ หรือกำไรสักร้อยเหรียญนี้ยิ้มเลยนะ เพราะฉะนั้นขยันหาสินค้าลงนะครับ อ่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้เฉลยตัวแรกนะครับ สโลงนะฮะ ที่ สองแปดศูนย์หกสองศูนย์สองหนึ่ง อาร์ หนึ่ง ขยันหาขยันลงครับ อีกชิ้นหนึ่งน่าสนใจมากๆเลยที่ เจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ ผมบอกเลยตัวนี้นะฮะ ไปประตูน้ำหลักร้อย โอ้โห โหดมาก เจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์นะฮะ เจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์นี้เท่าไหร่ครับ สองพันห้าร้อย ต้นทุนหลักร้อยครับ present ยังไงฮะ keyword อะไร แล้วผมบอกเลยนะ ร้านนี้ไม่ได้ขายตัวนี้ตัวเดียวครับ แต่ผมบอกอย่างหนึ่ง ถ้าเราไปขายด้วยอย่าตัดราคากันครับ ฝรั่งรับได้ที่ราคานี้อย่าทำลายตลาด สร้างมูลค่าขายเท่าเขา หรือจริงๆมันมีเทคนิคขายแพงกว่าเขาก็ขายออกนะฮะ ไม่ใช่เรื่องยากด้วย แต่บอกเลยว่าตัวนี้นะ บอกเลยว่า แต่ไม่รู้ร้านค้าแถวประตูน้ำเขายังอยู่รอดกันอยู่ไหมนะฮะ เขายังมีค่าเช่ากันอยู่หรือเปล่านะครับ หรือเขาแอบมาขาย eBay เอ๊ะ จะบอกเลยหลักร้อยนะฮะ เนี่ยจริงๆนะ ส่งออกได้สักวันละ สองสาม ตัว อย่างเฉพาะไอ้ตัวนี้ผมมาปลื้มนะฮะ จริงราคาดีมากเลยตัวนี้นะครับ อ่ะ เพื่อนๆอยากรู้ก็ขอเฉลยได้เลยที่โค้ดที่ สองแปดศูนย์หกส องศูนย์สองหนึ่ง อี สอง นะครับ บอกแล้วคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มนะฮะ อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นเสื้อวินเทจ นี่รู้เลยว่าสภาพโทรมมากนะฮะ ใครเล่นตลาดเสื้อวินเทจบ้างครับ ตัวนี้ขายได้ถึง เนี่ย pre-owned เห็นไหม เสื้อมือสองนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ดอลลาร์ มีการประมูลถึง สิบ bid นะฮะ จบไปที่ สี่พันแปดร้อย แถมยังมีค่าส่งอีก ห้าร้อย เบ็ดเสร็จ ห้าพัน กว่า ตลาดเสื้อวินเทจใน eBay ก็น่าสนใจพอสมควร เสื้อยี่ห้ออะไรเมืองไทยเราจะหาได้ไหม บอกเลยว่าเอามาขายบน eBay ได้สบายๆเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้เฉลยชิ้นนี้ก็ ที สองแปดศูนย์หกสองศูนย์สองหนึ่ง ที สาม นะครับ เห็นไหมครับ สามตัวเนี่ยกดไปเท่าไหร่ละ สองร้อย สามร้อย เหรียญแล้วหักต้นทุนนี้คุณได้กำไรเป็นพันเลยนะฮะ เออ นะ ไอตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ ตัวนี้ก็ สี่พันแปดร้อย เออ เมื่อกี้เปิดไปแล้วใช่ไหมนะครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นถามว่าจะทำให้ขาย eBay ได้นะฮะ เดือนยอดขายเป็นแสน แล้วหักนู่นหักนี่เนี่ยกำไรแบบหลายหมื่นบาท หรือบางคนขยันลงมากๆ ก็อาจจะได้กำไรเป็นแสนก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ก็ลองหาสินค้ามาตั้งใจนะฮะ แต่อย่าลืมนะฮะ สินค้านั้นต้องอยู่ในความต้องการของตลาด และเราต้องรู้ keyword ด้วยว่าสินค้าชิ้นเนี้ยเราจะขายด้วย keyword อะไร วิเคราะห์สินค้า วิเคราะห์ keyword และลงวันละชิ้น สองชิ้นรับรองเลยครับ ตั้งใจทำอย่างนี้ ถ้าคุณทำได้สักสองเดือนขึ้นไปนะฮะ ยอดขายเป็นแสน กำไร สองสามหมื่น เริ่มต้นในการเริ่มต้น eBay แค่ไม่นาน ทุกคนทำได้นะครับ อ่ะ ก็มีโปรควบนะฮะ นี่โปรควบเพื่อนๆ ใครสนใจก็ดูได้นะฮะ ใครสนใจเรียนควบแบบจับมือทำนะฮะ สอนผ่านโปรแกรม Skype นะครับ ไม่ใช่เรื่องยาก แล้วก็ฝากติดตามช่องทางของเว็บไซต์ oatonline ด้วยนะครับ เรามีคอร์สอยู่หน้าเว็บ แล้วก็เรียนควบก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ บอกเลยว่าเรียนควบเนี่ยนะ ได้เครื่องมือถูกกว่าเรียนทีละตัวอีกนะฮะ อ่ะ แต่ว่าเรียนทีละตัวก็จะมี อ่า Amazon นะฮะ ก็จะเป็นแถม แถมคอร์ส Shopee ให้ด้วย แล้วก็ไม่พอก็ยังอะไรอีกไหม การันตีคืนเงินด้วยนะ ถ้าเรียนแล้วขายไม่ได้นะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายคลิปนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทางดีๆถ้าเกิดเห็นว่าคลิปช่องนี้มีประโยชน์นะครับ ยังไงฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับช่อง oatonline ด้วยนะครับ จบคลิปแล้วครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ